ทำไมเพื่อไทยต้องเสนอสามชื่อ สงสัยไหมคนอื่นเขาแบบเสนอชื่อเดียวนะมั่นใจเลย
ครับ
เราไม่ได้มั่นใจนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะ เราโดนความ tricky เยอะ
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสมมติเสนออิงหนึ่งชื่อ
อืม
ปุ๊บอะไรสักอย่างไม่รู้ละตัดสิทธิ์อิงแล้วการเมืองพรรคเพื่อไทยอดเสนอนายกแล้ว
อืม
แล้วนโยบายที่เราเดินไปปราศัยล่ะ ทุกจังหวัดที่ผ่านมาแล้วเราจะไม่ทำให้เขาหรอ
อืม
ถ้าเราได้เสียงข้างมากถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเสนอสามชื่อ safe safe เลย
อืมครับหลายคนอาจจะเกิดคำถามเนาะว่าโอเคในแวดวงธุรกิจคุณอุ๊งอิ๊งก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ ประมาณสิบกว่าปีนิดสิบปีนิดๆค่ะ
ครับครับแต่ในสายการเมืองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากนักแม้ว่าจะติดตามตั้งแต่เด็กๆตามคุณพ่อไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าเขามาถามว่าเอ่อคุณเอาความมั่นใจเอาคุณสมบัติอะไรที่จะมาการันตีว่าคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะบริหารงานได้จริงหรือไม่จะสร้างความมั่นใจกับเขายังไง
คืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่านอกจากตัวอิงเองพร้อมเนี่ยอิงก็มีทีมที่ดีด้วย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออิงรู้สึกว่าอิงมีความตั้งใจอะแต่อิงก็จริงใจ
อืม
คือถ้าคุณเคนดูบทสัมภาษณ์หลายๆอันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อิงพูดเลยว่าตำแหน่งนายกไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอิงแต่พอเข้ามาเนี่ยมันเริ่มอิน
ครับ
กับนโยบายกับสิ่งที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นจริงๆกับประเทศชาติและประชาชนอะ
อืม
อ่ะแล้วโอเคเออเราได้ได้รับความนิยมระดับหนึ่งซึ่งคนในพรรคเห็นว่าอาจจะเห็นว่าเหมาะสม
อืม
นะคะซึ่งอิงรู้สึกว่าอ่ะได้แต่สุดท้ายเนี่ยอิงเป็นหรือไม่เป็นอิงไม่โกรธ
อืม
อิงพูดหลายทีแล้วว่าอิงไม่น้อยใจด้วยและอิงก็จะทำหน้าที่ของอิงต่อไป
อืม
อิงจะยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยต่อนะ
อืม
อย่าเพิ่งพรรคเพื่อไทยอย่าให้อิงไปไหน เพราะอิงยังยังจะอยู่ต่อนะคะแล้วก็ยังจะผลักดันนโยบายต่างๆที่อิงทำได้อะ
<chuckles> ครับ ครับ
เออเพราะว่าวันแรกที่อิงก้าวเข้ามาเนี่ยอิงรู้สึกว่าประเทศไทยรอไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
ครับ